ยางแตกครับ ยางจะแตกหรือเปล่าเรียบร้อยครับ โอ้ยดู
มาแล้วครับสายอโยธยาโอ้โหเจอกับปั้นขวาครับทางด้านของแสนสิริครับแหมอย่างที่เรียนไว้ครับเร็วหนักแรงครับนิยามของเร็ว
ใส่เต็มแม็กแล้วนะครับ โอ้ยครับ
โอ้เจอหมัดงัดครับแหมมีอาการครับแสนสิริโอ้ตอนนี้ ยิ่งต่อยยิ่งแรงครับความเพียวเลย
โอ้โอกาสนำน็อกที่สูงนะครับทั้งคู่
เริ่มจ่ายคืนแล้วครับโอ้ยแหม
โอ้ยยางแตก ยางแตกครับ ยางจะแตกหรือเปล่าเรียบร้อยครับยางจะแตกหรือเปล่าเรียบร้อยครับ โอ้ยดูสภาพแล้วไม่น่ารอดครับ แสนสิริ จบเลยครับเรียบร้อยครับ
นี่ครับแหมหักศอกไปก่อนนะครับแสนสิริ
ดูครับจังหวะฟันต้นขานะครับ ปักเข้าไปครับสะดุ้งเลยครับ แม่จังหวะไม่ได้เกร็งจังหวะบิดพอดีครับแล้วหลังจากนั้นซ้ำอีกทีครับ ไม่ไหวครับนี่ครับโดนแล้วผิดรูปผิดเหลี่ยมครับ ทิ้งน้ำหนักตัวไม่ไหวแล้วครับ พยายามจะยกกันที่ไหนได้ครับพอยก ยกแล้วโดนสับเลยครับ โอ้โหต้องประคองปีกลงแล้วครับเดินไม่ไหวจริงๆครับ ดูครับเตะเจาะครับ ดูครับเตะเจาะเข้าไปครับ ดูถอยถอยถอยจังหวะยกแล้วแม่น้ำหนักตัวยังไม่ทันก้าวลงครับฟันไปอีกที
เอาละครับมียับซ้ายกระแทกครับขุนศึก
โอ้
ไปเป็นทหารรับใช้ชาติมานะครับต้องให้ได้ชมกันครับ
แม่ไปเป็นรั้วของ เป็นคนเดียวกันซ้ายหน้าดีไปแม่ดูเนื้อตัว เดิมจะเป็นนักมวยเจ้าเนื้อหน่อยครับรุนแรงครับเป็นทรงเป็นรูปร่างของเขารู้กิติศัพท์ดีว่าขุนศึกนะ
เอาละครับมียับซ้ายกระแทกครับขุนศึก
โอ้
เอาละครับมียับซ้ายกระแทกครับขุนศึก
โอ้ยยังไงครับ เตะเข้าตรงไหนครับ โอ้โห เอาละครับ ขาซ้ายไหวไม่เรียบร้อยครับโอ้ไปเลยครับ ดูครับดูเกิดอะไรขึ้นครับ แม่เตะไปเหมือนจะเจ็บเองหรือเปล่าครับขยโยกขยเยกแล้วนะครับ น่าจะเป็นลูกนี้นะครับเตะตั้งแต่เตะซ้ายตัวเองแล้วครับเตะซ้ายตัวเองนะมีอาการให้เห็นแล้วครับ พอโดนซ้ำอีกทีนึงเข้าบานพับพอดีครับ จุดตรงนั้นเป็นจุดรวมเอ็นร้อยหวายอยู่แล้วครับบานพับด้านนอก แม่เตะตั้งแต่เตะเองแล้วแหละครับแล้วโดนซ้ำไปอีกดอกครับ นี่ครับปรับเข้าไปครับนักแข้งอัดเข้าไปบานพับตรงนั้น อยากจะฝืนครับ